สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้รายการปาฏิหาริย์แห่งชีวิตพาท่านผู้ชมมา ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ
เอ่อวันนี้มาทำอะไรคะ
เออ
ได้ยินข่าวมะ
เราจะพา ใช่เราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูเกี่ยวกับเรื่องของปาฏิหาริย์ในชีวิตว่าเอ่อผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคุณ
อาการดีขึ้น
เดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าเรามาที่วัดศรีพรหมประสิทธิ์
อืม
ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ถูกต้อง
อ่า วันนี้เราเราเราได้ยินข่าวมาว่า เจ้าอาวาสวัดศรีพรหมประสิทธิ์ท่านท่านเป็นอะไร
ถูกต้อง
เราถึงต้องมาที่นี่
ท่านเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่
ที่สามโอ้โห
ที่สาม ครับ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะว่าการเป็นมะเร็งระยะสามเนี่ย เรียกง่ายๆว่า
จะดีขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากเดี๋ยวเราได้
ชีวิต
พาท่านผู้ชม
ไปกราบนมัสการท่านดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าไปถามว่า
แล้ว
ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตของท่านเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร และใครเป็นคนนำปาฏิหาริย์แห่งนั้นมาสู่ท่าน
ใช่โอเค
โอเค
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยครับผม
เชิญค่ะ
ตามไปเลย และตอนนี้เรา ได้มากราบนมัสการนะครับ พระครูประสิทธิ์
ผมคุณ
พรหมคุณนะครับเป็นเจ้าวาด วัดศรีพรหมประสิทธิ์ที่อำเภอพรหมบุรีตรงนี้แล้วนะครับ ก็ขอนมัสการนมัสการหลวงพ่อนะครับ
เจริญพรจากคุณโยม
ตอนนี้หลวงพ่อเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นได้ทานได้ไปนะ
อ๋อ
แล้วดีขึ้น
อันนี้อันนี้เป็นเป็นอาหารเรียกว่าอาหารเสริมดีกว่านะครับ เป็นอาหารเสริมตัวนี้นะครับแล้วหลวงพ่อได้ได้รู้จักตรงนี้ได้อย่างไรอะครับ
จ้ะ เมื่อก่อนก็ลองของอะไรบริษัทนะ ก็ไม่ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ดี
พูดไปเลยเดี๋ยวตัด
อืม
สมุนไพรทุกที่อะที่ลองมาแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ได้ผลดีได้โยมร้านอาหารดาวแหละ
อ๋อคือได้รับการแนะนำจาก
มา
โยม
ใช่
อ่าร้านอาหารดาวนี้อ๋อครับผม
ใช่
แล้ว
ได้มาแล้วก็ฉันพิจารณาอีกสองวันว่า เขาให้มา เขาเอาของดีๆมาให้เราแล้วเราจะไปทิ้งทำไมลองกินดูสู้กับมัน
อ๋อลองฉันดู
คนเราก็ต้องตายกันทุกคน
อ๋อครับ
ใช่ไหม
ครับผมก็ได้ได้ลองฉันดูอ๋อครับ
ก็เลยใจทาน
แล้ว เอ่อสองท่านนี้อันนี้
แนะนำตัวเลย
แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมนายอมรสุพิสิทธิ์มาจากร้านอาหารดาวครับ
อ๋อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วอีกท่านหนึ่งนี่ก็คือเป็น
คือเป็น
เจ้าของ
เป็นเจ้าของร้าน
อ๋อครับผม
อ่าดิฉันชื่อพันธิลาพินสุวรรณค่ะ
คุณพี่ครับ
เป็นเจ้าของร้านอาหารดาว
อ๋อแล้วได้ได้รู้จักยังไงกับหลวงพ่อครับ
อ๋อ คือท่านไปฉันอาหารที่ร้านบ่อยๆ ก็เหมือนเป็นลูกศิษย์น่ะ ท่านก็จะมักเอา
ครับครับ
คือ ท่านชอบไปไปฉันอาหาร แล้วพอดีสังเกตว่าท่านผอมลงเยอะมาก
อืม
ก็ถามว่าท่านเป็นอะไร ที่แรกท่านบอกท่านเป็นฝี ก็คือถ้าบอกเป็นฝีก็คือไม่ได้ใส่ใจแล้วว่าเป็นฝี มันก็ไม่รู้จะตัวไหนไง ก็เลยเฉยๆที่แรก ตอนนี้ท่านเอาตู้บริจาคไปตั้งไว้ที่ร้าน
ครับ
ก็เอามาถวายคืนท่าน ก็สังเกตว่าท่านยิ่งอยู่ก็ยิ่งผอมเลยถามหลวงพ่อเป็นอะไร หลวงพ่อท่านได้บอกว่าท่านเป็นมะเร็ง พอรู้ว่าหลวงพ่อเป็นมะเร็งปุ๊บ ก็เลยนึกว่าเออ เรามีอาหารเสริมอยู่นี่นะ เพราะว่าเคยทดลองให้แฟน แฟนเป็นโรคเกาต์โรคตับทานแล้วก็ดีขึ้น ก็เลยนึกว่าลองไหมหลวงพ่อฉันดูเผื่อท่านจะดีขึ้น
อ๋อ
ก็เลยนำตัวเนี้ย บาลานเซ่กับ
เซนโปโล
เซนโปโลเนี่ยมาถวายท่าน
อ๋อครับวันนั้นวันนั้นนี่ถวายหลวงพ่อนี่คือโยมเอ่อได้ถวายตัวบาลานเซ่กับเซนโปโลแล้วหลวงพ่อได้ฉันเลยไหมครับ
ฉัน ฉันปุ๊บเนี่ยแล้วก็หมอโรงพยาบาลไปดูบอกโอ้ผลอาการดีขึ้นมาก ไม่ต้องให้คีโมต่อแล้ว
โอ้โห
กลับบ้านได้เลย
อ๋อ
หมายดี
อ๋อครับ
เพียงหาผ่าตัดเอาแล้วก็เขาเอาเราเอาเลือดไปตรวจทุกทุกทุกอาทิตย์ไอ้ทุกเดือน
ครับ
เดือนหนึ่งปุ๊บเนี่ยตรวจเสร็จแล้วเขาจะได้อีกทีมาฟังผล
ครับ
พอดีว่าหมอบอกว่าลำไส้ตับปอดน้ำเหลืองเลือดตรงกระดูกไม่เข้าเลย
อืม
อยู่ที่เดิม
อ๋อ
อยู่ที่เดิมไม่ได้ขยายไปไหน
อ๋อครับ
ไม่ได้ครับพอไม่ได้ขยายไปไหนปุ๊บเราก็มีความสดใสแล้ว มีความชื่นขึ้นมา แล้วเที่ยวอีกเที่ยวหนึ่งไปไปเจาะเราเจาะทุกเดือน
อืม
สุดท้ายไม่มี
อืม
แต่มันอยู่แค่ที่นั้นไม่กระจาย
ไม่กระจายครับ
นั่นแหละ
ตอนตอนแรกๆก่อนที่เอ่อหลวงพ่อจะก่อนที่จะฉันตัวบาลานเซ่กับเซนโปโลเนี่ยอาการหลวงพ่อเป็นยังไงครับ
โอ้โยมเอ้ยนิ้วเนื้อลอกหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เล็บนี่ก็จะหลุด
ขอขอดูได้ไหมคะหลวงพ่อ
เนี่ย
อันนี้มันหลุดหมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ย
อันนี้คือ
เล็บจะลอกหมดเลยอะ
เดี๋ยวจะลอก
นี่นี่มันหลุดหมดแล้วไง อัน
หลุด
หลุด
นี้มันเริ่ม
แล้วแล้วก็
แล้วแล้วก็อันนี้
ขึ้นใหม่
ตอนนี้
คือกำลังขึ้นใหม่ใช่ไหมคะ
มีใช่ใช่ใช่
ข้างล่างตัวนี้คือเล็บจริง
อืม
ข้างบนนี่เล็บปลอม
อ๋อ
อ่าอันนี้
เริ่มจะหลุด
ครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหลวงพ่อค่ะเราไม่ทราบว่าเอ่อหลวงพ่อเป็นมะเร็งที่ตรงไหนคะ
ตรงแถวทวาร
แถวทวารใช่ไหมคะ
แล้วเริ่มจากท้องผูก
อ๋อ
ท้องผูกแล้วมาเป็นฝี
ครับ
หมอบอกไหมคะว่าระยะไหนคะ
ไม่บอก
อืม
เอ๊ะเราก็นอนทำไมมันยิ่งผ่ามันไม่หายสักทีผ่าไม่หายสักที ตัดสินใจเข้าเข้าโรงพยาบาลให้มันรู้ไปเลยเป็นอะไรกันแน่
อืม
อืม
หมอบอกมาเขาเขาบอกยังบอกไม่ได้นะชิ้นเนื้อต้องไปพิสูจน์ดูก่อน พอเขาบอกปุ๊บเนี่ยว่าเราเป็นเนื้อร้าย ฉันถามเลยขั้นที่เท่าไหร่
ค่ะ
ขั้นที่สาม
อันที่สาม
ฉันสุด
อืม
ฉันสุดมันเหมือนว่า สิ่งที่เราสร้างมาเนี่ย มันจะทลายลงกับมือเราเหรอ
อืม
ค่ะ
งานเราก็ยังไม่สำเร็จ
ครับ
กลับมาวัดเนี่ยไม่อยากฉันอะไรเลย ไม่อยากฉันอะไรเลยโยมจริงๆท้ออยู่สองสามวัน
ค่ะ
ถ้าเราท้อแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ถอย แต่เราสู้อ่ะ มันก็มีหวัง ทุกวันนี้จะเป็นตั้งแต่ปีห้าสี่จนถึงปัจจุบัน ยังอยู่ได้
อ๋อ หลวงพ่อเริ่มหลวงพ่อเริ่มเป็นตั้งแต่ปีห้าสี่ใช่ไหมคะหลวงพ่อแล้วมาเจอตัวนี้นี่คือรับประทานได้ได้ได้นานหรือยังคะ
ห้าสี่
เดือน
ก็ประมาณ
เดือน
ประมาณ
สองสามเดือนครับ
มามาให้ตอนต้นธันวาเลย
ต้นธันวา
เริ่มให้ต้นธันวา
ต้นธันวา แล้วก็คืออ่ะ
ต้นธันวาก็ประมาณเกือบเกือบเดือนกว่าๆ
แล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้น
ประมาณเดือน
เดือนกว่าๆเอง
ดีขึ้นไปตามตามลำดับก็คือหมอเขาบอกเนี่ยแคลเซียมดีเยอะ ดีขึ้นมาก
อ่า อืม
และเม็ดเลือดจากสามสิบเป็นสามสิบสี่กระโดดอีกสี่ สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะแล้วก็
อืม
เลือดขาว
แคลเซียมเนี่ยจากเท่าไหร่ไม่รู้ในในคำนวณของของหมอวงการหมอเราไม่รู้แต่เขาบอกว่าแคลเซียมเนี่ยเริ่มไปไปใส่ไปเริ่มไปเริ่มเริ่มเข้าตาม
ครับ
กระดูก
กระดูกแล้ว
อืม
อืม
บอกเริ่มเข้ากระดูกแล้ว
แต่ก่อนนี้ท่านจะหักนิ้วไม่ได้
เราก็ดีขึ้นเราก็ดีใจอะเพราะแคลเซียมมันเริ่มเข้ากระดูก
อืม
แต่ก่อนโยมหักนิ้วไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลยหักนิ้วเงี้ยโอ้ยหักนิ้วเงี้ยเจ็บหมด
อืม
แต่ตอนนี้สบายเลยโยม
ค่ะ
เดินคล่องแคล่วเดินคล่องแคล่วขึ้น
หักนิ้วได้สบาย
ใช่
นั่นแหละ
ทานได้
อืมทานได้
แล้วก็มันก็จะขับออกมาทางปัสสาวะ
นอนหลับ แล้วนอน
อืม
ปัสสาวะจะบ่อยนิดนึง
ล่ะคะ นอนนอน
คือทาน ทานของ
และยาเป็นแคปซูลเนี่ยหลับสนิทดีจริง
อืม
อาหารเสริม
ตัวตัว
ๆถ้าใครมาขโมยโยมเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย
เออ
<laughs> แล้วหลวงพ่อหลวงพ่อฉันยังไงอะครับตัวตัวของอาหารเสริมเซนโปโลกับ
แล้วหลง
เช้าสองเม็ด
อาหารเสริม
เช้าสองเช้า
เย็นสองเม็ดแล้วอย่างขวดเนี่ย
ครับ ครับบาลานเซ่ครับ
อ่า สี่มิลลิลิตรหรือสิบห้าซีซี
สิบห้าซีซี
อ่าสิบห้าซีซีครับ
เช้า แล้วก็
เย็น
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 อ๋อครับ
แค่นั้นเอง
แค่สองครั้งเองอะครับ
สองครั้ง
สองครั้ง
นั้นกล่าวว่าลองหมดขวดที่สามแล้วฉันจะเพิ่มอัตราขึ้น
อ๋อครับ
เพราะว่าเราต้องลองดูก่อนเพราะว่าสินค้าตรงนี้เราไม่เคยรู้จัก
อืมครับ
นึกออกปะ นั่นแหละเราก็เลยลองทานดู ทีแรกกว่าจะทานเนี่ยสองสามวันนะพิจารณาดูว่า
ครับ
มันกินดีไหมหมอเขาห้ามของหมักดอง พระบอก เขาแล้วแต่อาจารย์มันรู้คืออีกสองวันนั้นตัดสินใจเลย ผมนะ เปิดขวดเขียว
อืม
ตัดสินใจแล้วเหรอตัดสินใจแล้วเป็นอะไรก็เป็นกันช่างมันเถอะ
อืม
โยมเขาอยู่อ่างทองยังขี่รถมาให้เราอะ
อืมค่ะ
แล้วเรานั่งอยู่เฉยๆอะ
นะ ถ้าถ้าไม่ดีนะท่านคงไม่ไม่ขับรถมาให้ถึงขนาดนี้หรือยังไงครับ
นั่นแหละ
ก็ก็ท่านกำลังสร้างพระ
ด้วยความหวังดีด้วยเนาะครับ
ใช่ท่านกำลังสร้างพระอยากให้สร้างให้เสร็จ
นั่นแหละ
อืม
ไง
อืม
อาจจะเป็นบุญที่เราได้ได้มาเจอตัวนี้จริง
นั่นแหละฉันคิดว่าโยมกับฉันอาจจะบุญร่วมกันมา
ใช่
ๆอ่าครับ
ค่ะ
อาจจะบุญร่วมกันมา
ปาฏิหาริย์
วันนั้นไปไปกรุงเทพมั้งที่หมอนัด วันที่เก้ากุมภาพันธ์อ่าไอ้เก้ามกรา
ไม่ใช่ไม่ใช่มกรา
ครับ
นั่นแหละไปทานข้าว ถ้าฉันฉันอยู่บริเวณข้างนอกเนี่ยได้สองสามจาน
อืม
จากที่เคยอ่ะ
แต่ถ้าอยู่ในห้องอยู่ในวัดเนี่ยได้จานเดียว มันเบื่อแกงไงเราเห็นจำเจจำเจไง
อืม อืม
มันก็เบื่อ
ครับ
แต่
แกงไก่พันแนงอะไรเงี้ยมันมันเป็นรสชาติ
แต่แต่รุ่นก่อนหลวงพ่อไปฉันที่ร้านอ่ะจานเดียวก็ไม่หมด
อืม
แค่แค่นิดเดียวเอง
อืมนิดเดียวก็นั่นแหละถึงได้สงสัย
อืม แต่ความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ได้ได้ได้เออหลวงพ่อได้ฉันตัว บาลานเซ่เกษตรแล้วเนี่ย
นี่บาลานเซ่ วันนั้นไปฉันสองจานยังแปลกใจเออนี่หลวงพ่อฉันข้าวสองจานปกติจานเดียวเขี่ยอยู่นั่นแหละ ความรู้สึกว่าไม่อร่อยไงอันเนี้ยเราเป็นแม่ค้าไง
อืมครับ ครับ
ก็จะมองว่ากับข้าวไม่อร่อยเหรอหลวงพ่อบอกเปล่า ฉันไม่ได้
แล้วอาการที่หลวงพ่อเริ่มดีขึ้นนะครับจากอันดับแรกๆที่เริ่มเริ่มทานนี้เนี่ยหลวงพ่อสังเกตเห็นอะไรบ้างครับที่ชัดเจนนะครับ
อ่าวันที่
เริ่มทาน
หมอโรงพยาบาลนนทัศน์หมอนนทัศน์อ่ะ
ครับ
แกนัดไปตรวจยี่สิบ
ธันวา
แกเจาะเลือดไปสิบสาม และไปฟังผลวันที่ยี่สิบมกรา
ค่ะ อืม
ตอนนั้นฉันทานไปแล้วนะแต่ฉันไม่ได้บอกแก
อืม
ไม่ได้บอกแก
ไม่ได้บอก
คือผลเลือดดีขึ้น
โหหลวงพ่อ ทำไมเดี๋ยวนี้ หลวงพ่อหน้าใสกว่าเดิมอ่ะ
อืม
แล้วก็กระดูก เข้าไปใน
แคลเซียม
แคลเซียมนี่เข้าไปกระดูกเยอะนะ
อืม
แล้วก็ เม็ดเลือดเนี่ยเม็ดเลือดขาวจำไม่ได้แล้วเม็ดเลือดแดงขึ้นอีกสี่เปอร์เซ็นต์
ท่าน เม็ดเลือดขาวจากสิบกว่าๆท่านบอกขึ้นเยอะ
นั่นแหละเขาบอกไปกินยาอะไรมาป่ะฉันก็เลยบอกเขากินตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เอาให้หมออ่านหน่อยได้ไหมเผื่อบางทีมันจะเป็นแสลงกับโยม กับกับหลวงพ่ออ่านได้วันรุ่งขึ้นฉันก็เอาไปให้เขาอ่าน แกก็ไปนอนอ่านนอนอ่านแปลออกมาแล้ว มันก็คือผลไม้รวมทั้งหมด เป็นวิตามินทั้งหมด เขาบอกหลวงพ่อจะทานก็ได้ไม่ทานก็ได้ ตัวเนี้ย แต่ฉันเลยเออมันไม่เป็นมันไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราแล้วก็ทานมาเพื่อเสริมร่างกายเราอีกอีกต่อหนึ่ง ก็ดี
อืม
มันไม่เสียหายไง
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอืม เพราะว่าหมอโรงพยาบาลธนบุรีจะสนิทกับฉัน เป็นหมอเป็นหมอประจำตัวฉันเลยดีกว่าพูดง่ายๆแต่แกก็จะไปเรียนต่อพฤษภาแล้ว
อืม อ๋อครับ
มาศิริราช เนี่ยเดี๋ยวฉันก็นัดแกว่าให้ ให้ต่อหมอให้ด้วยว่าฉันจะไปผ่าตัด ถ้าไม่ผ่าตัดมันก็เดินอย่างเงี้ย เพราะก้อนมันใหญ่อะ
ค่ะ
อืม
จากแปดเซนหรือหกเซนอะ
อืมก็ลดลงอะสิ
ก็ลดลง
เยอะนะแล้วก็ มา พอนั้นเสร็จก็เลย ให้แกนัดหมอให้แล้วแกก็ จะนัดให้ทำใบไปทำใบนั้นให้เรียบร้อยแล้วใบ
ได้ส่งตัวเหรอ
เออ ใบโรงพยาบาลให้เรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
เดี๋ยวเราก็ไปให้แกจองห้องไว้ให้ห้องพิเศษด้วย
ถ้าตัวของตัวเชื้อเนี่ยมันไม่กระจายเนี่ยเราก็สามารถผ่าตัดได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถ้าไม่กระจายผ่าตัดได้เลย
ตัดไป
ผ่าตัดได้เลย
ครับ
คือเรียกง่ายว่าแต่ก่อนเนี่ยคือมันมันใหญ่อยู่ที่ประมาณแปดตอนนี้คือลดเหลืออยู่แค่หกเซนถูกไหมคะหลวงพ่อ
ทุกวันนี้เขายังไม่กระจาย ใช่
ใช่
โอ้โห เยอะนะคะ
เยอะนะฮะ
เดือนกว่าๆเองนะฉันนะเพราะมาให้ตอนต้นเดือนใช่
ถ้าอย่างนี้ แค่เดือนกว่าๆ ทานทานบาลานเซ่นี่ประมาณกี่ขวดคะหลวงพ่อ
ขวดที่สามขึ้น
อ๋อขวดที่สาม
อันนี้สองสามขึ้นขวดที่สาม
สามขวดที่สาม
ขึ้นคนที่สามครับครับ
ขึ้นขวดที่สาม
ใช่
แล้วเซน
อืม
คือ
โปโลนี่คือสองเม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นแค่นั้นเอง
ใช่
ใช่
ก็คือตัวเนี้ยจะเอามาถวายหลวงพ่อสองกระปุกกับตัวนี้หนึ่งขวดท่านจะฉันให้หนึ่งเดือน ก็เอามาถวายหลวงพ่ออยู่สองชุดคือเริ่มมาถวายเดือนธันวาคมอ่ะต้นต้นธันวา ท่านฉันมาก็ประมาณอันนี้เริ่มขวดที่สามละ ท่านว่าดีขึ้นอ่ะไม่ถึงสองเดือนดีเลย อาการดีขึ้นก็ดีใจด้วยไง
ดีค่ะดีใจรู้สึก
อืม
ใช่ดีดีใจกับหลวงพ่ออยากให้หลวงพ่อดีๆไง
เนาะ
คุณผู้ชมตอนเนี้ยถ้าฉันตอนกลางคืนนะ ฉันสวดมนต์ไหว้พระ ฉันสวดไม่จบ มือเนี่ยคาอยู่เนี้ย
หลับแล้วเหรอครับ
หลับ
ทะลุตื่นต่อใหม่ ที่เราหยุดถึงไหนอะเราหยุดถึงไหนเนี่ย ต่อใหม่ต่อไปเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง
หลับ มันหลับไม่รู้ตัวงีบ
งีบ ยาหลับดี
มันหลับไม่รู้ตัวจริง
สะดุ้งตื่นต่อต่อจากที่เราหยุดไปอะ
อืม
เป็นชั่วโมงอะ
จากจากจากหลวงพ่อจากหลวงพ่อที่
ก็คือ ยานี่ ยอมรับ
อ่า
ๆอาหารเสริม
ใครที่นอนไม่หลับลองดู
ครับ
พระให้พระลองไปลองดูดีวันเดียวผมไม่เอาแล้วอาจารย์ ผมไม่เคยตื่นตีสามไม่ตื่นตีห้าเลยโอ้ไม่ไหวอะ บอกโยมลองไปทานบอกท่านลองไปทานดูว่าท่านหลับง่ายยากใช่ไหมเอาเอาไปดูสองเม็ดคืนเดียวอะ
ใช่
อืม
จากเคยตื่นตีสามมาเป็นตีห้าเดี๋ยวค่อยดูสิ
อ่า
ตื่นตีห้าจริงๆคุณโยม
แต่หลวงพ่อสังเกตดูนะว่าถ้าถ้าทานตัวนี้เราจะเข่าเข่ากระดูกเนี่ยจะดีขึ้น จะไม่ค่อยไม่ค่อยลั่นรู้ว่าเป็นคนเดินแล้วกระดูกลั่นเพราะใช้ขาเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ลั่นเลย
อืม ผมต้องลองอีกสักระยะหนึ่ง
ใช่
ครับ
แค่เดือนสองเดือนนี้ก็รู้ผลเยอะแล้ว
ต้องลองอีกสักระยะหนึ่ง
ค่ะหลวงพ่อคะนิดนึงค่ะหลวงพ่อคะอยากจะอยากจะบอกหลวงพ่อว่านิดนึงค่ะว่าคือเซนโปโลของเราไม่ใช่ยานะคะเป็นอาหารเสริมที่สามารถทานร่วมกับยาแผนปัจจุบันได้อย่างเซนโปโลของเรานี่นะคะเป็นน้ำมันสกัดเย็นด้วยกันสี่ชนิดนะคะที่จะมีน้ำมันจมูกข้าวน้ำมัน
มะพร้าว
งาขี้ม่อนแล้วก็น้ำมัน
มะพร้าว
มะพร้าว นะคะแล้วก็
น้ำมันกระเทียม
น้ำมันกระเทียมซึ่งน้ำมันทั้งสี่ชนิดเนี่ยค่ะบอกได้เลยว่า วิวัฒนาการการสกัดเขาสกัดเย็นฉะนั้นบอกได้เลยว่าบริสุทธิ์สามารถทานได้ไม่เป็นอันตรายแล้วส่วนในเรื่องของบาลานเซ่ของเราเนี่ยนะคะหลวงพ่อมันมันเป็น
ข้าวตอก
เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นสมุนไพรไทยที่ที่เขาวิจัยออกมาแล้วว่ามันสามารถเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ยับยั้งเชื้อมะเร็งได้สามารถทานร่วมกันได้นะคะเพราะการสกัดเนี่ยเขาดึงเอา ดี เอ็น เอ ของภูคาวเนี่ยมาสกัดเลยนะคะฉะนั้นหลวงพ่อมั่นใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเราปลอดภัยนะคะ
พวกเราก็ดีใจนะเราก็เห็นว่าเออ ทำให้ทำให้เขาเรียกว่า
ทำบุญ
บุคลากรในพุทธศาสนาเราที่ยังคงประโยชน์ให้กับประเทศเยอะมากมายนะครับก็ยินดีมากๆครับที่บริษัทเซเนตเวิร์กเราเนี่ยได้มีผลิตภัณฑ์ดีๆพวกนี้เอามาให้กับ เอ่อพวกเราแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นเขาเรียกอะไรอานิสงส์เนาะหลวงพ่อนะครับ
เหมือนพวกเราได้อานิสงส์ไปด้วย
อานิสงส์ด้วยนะครับได้ได้ได้มาถวายให้หลวงพ่อได้ได้ฉันร่างกายที่แข็งแรงขึ้นก็ได้ส่งเป็นผล
ช่วยกันร่วมกันทำบุญ
เป็นบุญสู่พวกเราทุกคนด้วยครับ
ใช่ ค่ะ
ใช่
ครับ
ก็วันนี้เนาะ
ครับวันนี้ก็
ก็เดี๋ยวรบกวนพระอาจารย์
ใช่รบกวนพระอาจารย์มามาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลาเยอะพอสมควรก็คงจะต้องขอนมัสการลาหลวงพ่อตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็จะเข้ามาเยี่ยมเยียนและสอบถามอาการและจะได้มาร่วมทำบุญกันเนาะนะครับวันนี้ขอกราบนมัสการลาหลวงพ่อไปนะครับ
ได้จ้ะ เจริญพรจากคุณโยมขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคุณโยมนะ กิจการทุกอย่างขอให้ร่ำรวยทั้งหมดเลยคุณโยม
สาธุ